มีคนถามเข้ามานะคะ ว่าเวลาเราจะลงเงินในกองทุนเนี่ยเราต้องใช้เงินจำนวนเยอะๆหรือเปล่า เป็นหมื่นหรือเปล่าเป็นแสนหรือเปล่านะคะ แต่เรื่องจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เราสามารถลงได้ด้วยเงินหลักร้อยก็ได้นะคะ หรือว่าหลัก 10 บาทก็ยังได้ หรือว่าเราจะหลัก 1 บาทก็ยังได้เช่นเดียวกันนะคะปาจะแนะนำแบบนี้นะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเราอ่ะคิดอยากจะออมเงินแล้วก็ลงทุนสักเดือนละ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ เราสามารถเลือกกองทุนที่เราชอบได้สัก 3-5 กองทุน เราก็แบ่งสัดส่วนกันได้นะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกลงสัก 5 กองทุนนะคะ โดยที่เรามีเงินอยู่ประมาณ 1,000 บาท เราสามารถแบ่งเป็นกองทุน A 300 บาท กองทุน B 200 บาท กองทุน C 500 บาท อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกแบบการลงทุนแบบ Core and Satellite ของเราเป็นแบบไหนนะคะ เมนหลักของเราอยากจะลงในหุ้นอเมริกาก็ทำได้ หรือว่าลองลงมาหน่อยอยากจะมีหุ้นไทยเข้ามาสักหน่อยนะคะ กองทุนที่เป็นคองเข้ามาอีกสักนิดนะคะ เราสามารถแบ่งสัดส่วนการลงทุนได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าบางกองทุนนั้นเริ่มต้นด้วย 1 บาทเท่านั้นเองนะคะ